สวัสดีครับผมมาพบกับ GaoGame มันอีกเช่นเคยนะครับผมช่วงนี้นะฮะถึงเวลาปิดภาคเรียนนะฮะหรือว่าปิดเทอมใหญ่กันแล้วนะครับผมสำหรับน้องๆหลายๆคนนะฮะวันนี้พี่เก๋าครับผมจะมาแนะนำครับผมเกมอยู่เกมหนึ่งฮะเอาไปเล่นกับคอมน้องๆที่สเปคไม่สูงแต่ภาพสวยมากๆครับผมเกมที่ผมพูดถึงนะครับผมจะใช้ Emulator ของ psp ครับผมแล้วก็ตัว ROM ครับผมของเกมนั่นเองนะครับวันนี้ผมจะทิ้งลิงก์ทั้งตัวโปรแกรมแล้วก็ตัวเกมไว้ให้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าเกมที่ผมพูดถึงนั้นเป็นเกมอะไรครับผมภาพจะสวยแค่ไหนและก็ใช้สเปคมากน้อยยังไงฮะไปดูกันได้เลยครับผม let's go ครับ โอเคครับผมก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันนะครับผมอันดับแรกเรามาโหลดโปรแกรมแล้วก็ตัวเกมกันก่อนครับผมผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วนะฮะสองลิงก์ครับผมอ่าลิงก์อันแรกก็จะเป็นตัวโปรแกรมที่มีชื่อว่า PPSSPP Setup นั่นเองครับผมเป็น Emulator ของ psp ที่เล่นบนคอมนั่นเองครับผม สิบเก้า เมกเองนะฮะแล้วก็อีกอันนึงฮะอีกลิงก์หนึ่งจะเป็นตัวเกมครับผม God of War นั่นเองครับผมพื้นที่แค่ หนึ่งจุดห้า จิกนั่นเองครับผมโอ้โหพื้นที่น้อยแต่เกมสนุกมากๆ ภาพสวยฝุดๆเลยก็ว่าได้ครับผมเอาไว้เล่นแก้เซ็งฮะในตอนปิดเทอมนะครับผมกับคอมที่ไม่ต้องมีสเปคเยอะอะไรมากมายนั่นเองครับผมอ่ะให้เราคลิกคำว่าดาวน์โหลดต่อไปได้เลยครับผมทั้งสองอันนะครับผมอ่านี่ฮะผมลองคลิกให้ดูก่อนนะครับผมมันจะขึ้นมาให้เรานะฮะว่าเราจะเก็บสองไฟล์นี้ไว้ตรงไหนให้เก็บไว้ที่เดียวกันนะครับผมจะได้ไม่ต้องหาให้มันยุ่งยากนะครับผมอ่าสมมุติว่าผมโหลดเรียบร้อยแล้วนะฮะไปโฟลเดอร์ที่เราจัดเก็บได้เลยครับผมนี่ฮะจะมีไฟล์อยู่สองไฟล์ครับผมนะ PPSSPP Setup แล้วก็ God of War นะครับผมอ่าต่อไปให้เรา setup ตัว PPSSPP ได้เลยเดี๋ยวมาคลิกครับผมอ่าแล้วก็กดโอเคได้เลยครับผมไม่ต้องปรับภาษานะฮะมันจะปรับเป็นภาษาไทยให้เราอัตโนมัติครับผมคลิกโอเคครับผมแล้วก็ install ได้เลยครับผมอ่าแล้วก็คลิกติ๊กออกนะฮะอย่าเพิ่ง run นะครับผมอ่าเรียบร้อยแล้วครับผมนี่แหละฮะถึงให้เอาไว้ในโฟลเดอร์เดียวกันเพราะว่ามัน setup แล้วโฟลเดอร์ตัว emu จะอยู่ในโฟลเดอร์นั้นๆนะครับผมจากนั้นให้เข้าไปในอ่าโฟลเดอร์ psp ได้เลยครับผมให้เราสร้าง new folder ครับผมแล้วพิมพ์คำว่า ROM ครับผมอ่าเอาไว้เก็บตัวเกมนะครับผมจะได้หาง่ายๆนะฮะแล้วเอาตัวเกมนะฮะก็ of war ตัวนี้ครับผม copy ไปเลยฮะไปใส่ในโฟลเดอร์ ppsspp แล้วก็ ROM ได้เลยครับผม คลิกเข้าไป เรียบร้อยอ่าจากนั้นครับผมย้อนกลับมาเปิดตัวโปรแกรมได้เลยครับผมมันจะมีอยู่สองตัวนะฮะเป็นตัว Windows ธรรมดา สามสิบสอง บิต แล้วก็เป็นตัว Windows หกสิบสี่ บิต ของใครเป็นอันไหนก็เลือกอันนั้นครับผมผมเลือก หกสิบสี่ บิตนะครับผมนี่ฮะอ่าจะขึ้นนะฮะหน้าตาแบบนี้ขึ้นมาครับผมจากนั้นให้เราคลิกคำว่าเกมอื่นๆก่อนนะครับผมอ่านี่ฮะ แล้วนะครับผมให้เราคลิกคำว่าเรียกดูครับผมเพื่อที่จะหาเกมที่เราเอาลงไว้ครับผมผมเอาลงไว้ตรงนะฮะได้ดีนะครับผมตัวเกม PPSSPP แล้วก็ ROM นี่ครับผม คลิกไปทีละขั้นตอนแล้วโอเคได้เลย ตัวเกมมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับผมอ่าก่อนที่จะเข้าตัวเกมเราไปเซตการควบคุมกันก่อน ถ้าใครมีจอยนะฮะให้เราไปนะฮะตรงการตั้งค่าเกมครับผมเสียบจอยเข้ากับคอมฮะเราไปตรงที่แผงปรับการควบคุมตรงนี้ครับผมนี่ฮะเราคลิกได้เลยลูกศรขึ้นแล้วก็เอาเมาส์คลิกลูกศรขึ้นแล้วเราก็กดปุ่มลูกศรขึ้นตรงจอยเราได้เลยครับผมอ่าอันนี้ผมเซตไว้เป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมอ่าอีกอันหนึ่งนี่คือปัจจัยของการเล่นเกม Emu นะฮะนั่นคือคำสั่งการเร่งความเร็วนั่นเองครับผมถ้าใครเบื่อพวก cutscene อะไรเงี้ยอยากเร่งความเร็วให้กับมันให้เราตั้งปุ่มไว้เลยครับผมผมตั้งคลิกแล้วก็เป็น อาร์ สอง ไว้นะครับผมแล้วแล้วแต่ใครจะตั้งบนจอยนะแต่ผมตั้ง อาร์ สอง ไว้นั่นเองครับผมเรียบแล้วร้อยแล้วย้อนกลับไปจากนั้นเข้าไปที่ตัวเกมได้เลยนี่เลยครับผมอ่าเข้าไปเลยครับผมนี่อ่าขึ้นตัวเกมมาที่เรียบร้อยแล้วถ้าใครอ่าเห็นว่ามันเนี่ยนานเหลือเกินขี้เกียจรอให้เรากดตัวเร่งความเร็วที่เราตั้งไว้เมื่อกี้ครับผมอ่ะผมกดแล้วนะฮะนี่ฮะมาถึงแล้วนะฮะจากนั้นให้เรากดนะฮะ New Game ไปได้เลยแล้วก็นี่ฮะต่อไปเรื่อยๆครับผมนี่ฮะภาพโอ้โหสวยมากจริงๆฮะอ่าเบื่อแล้วที่จะดู cutscene นะฮะนี่ฮะมันเยอะนะฮะแล้วก็เร่งความเร็วไปได้เลย นี่ฮะ นี่มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ครับผมโอ้โห ภาพสวยจริงๆไม่น่าเชื่อว่า หนึ่งจุดห้า จิกนะครับผมนี่ฮะ นี่ นี่นี่ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะมันก็จะบอกว่าให้กดปุ่มสี่เหลี่ยมโจมตีธรรมดาสามเหลี่ยมโจมตีหนักแล้วก็กด โอ นะฮะเป็นการจับนะครับผมอ่าลองดูครับผม นี่ฮะ ฟันฟันไป นะจับ โอ แล้วก็นี่ได้นี่ นี่นี่แทงเล่นไปเรื่อยๆภาพสวยมากครับผม อ่าหันหน้าไปทำไมทางโน้นหันหน้ามาทางนี้ นี่นี่ นี่ดึงมาอย่างนี้แหละครับผมนี่ฮะง่ายๆลงง่ายๆครับผมโอ้โหแต่มีเกมภาพสวยๆเนื้อเรื่องมันๆให้เราเล่นนะครับผมนี่แหละครับผมอ่าเดี๋ยวนะฮะก็เชิญเล่นกันให้สนุกสนานตามภาษาของเราไปได้เลยครับผมอ่าขอให้สนุกกับการเล่นเกมครับผมวันนี้GaoGameนะครับผมขอลาไปก่อนนะครับผมกับการสอนลงนะฮะเกมนะฮะ God of War กับ Emulator psp นะครับผมขอให้ทุกคนสนุกกับการเล่นเกมนะครับวันนี้GaoGameขอลาไปก่อนสวัสดีครับ